ยำหอยรวมสามสหาย หอยโข่งเป็นยังไง
หอยโข่งจะแบบโค้งๆเลย
ในชีวิตเฮียหอยอะไรอร่อยสุด
น่าจะเป็นหอย
ก็ต้องการแบบนี้เลยเหรอ เออนั่นแหละเซนเซอร์นะทุกคน
มึงกินสองอันรวดเลย
มึงของอร่อย
มันอร่อยไหมล่ะ เอออร่อย
โคตรอร่อยอ่ะ
มันอร่อยไหมล่ะ เอออร่อย
โคตรอร่อยอ่ะ
เฮียโบไม่ใช่พี่บุ๊กที่เฮียจะมาทำแบบนี้นะโบจะอ้วกไหลโบไม่ได้มีไว้ให้เฮียนะ
แล้วมีมาให้ใครเน่บิวมีมาให้ใคร
เดี๋ยวเขาจะเอาแฟนเขามาทำงานด้วยแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาแฟนเขามาทำงานด้วยแล้ว
อันนี้คนตัดเอาออกกระทืบแล้วดิ
Bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะแล้วขอต้อนรับเข้าสู่รายการ bowkanyarat นะคะในวันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเขาคือคนที่ชื่อว่า
บาสเมมเบอรี่
เพราะว่าวันนี้เราเพิ่งไปหาพี่สาวมาที่แบบเขาชอบเรียกเราแบบปุบปับเรียก
เอางี้ดีกว่าไปดูคลิปในช่องบิววราพรดีกว่าว่าเขาเรียกเราไปทำไม
ใช่แล้วเขาก็ทำเซอร์ไพรส์เรา
เขาเป็นคนที่ดีอ่ะเขาเป็นคนที่ดีคนนี้
เป็นคนที่เรารักแล้วก็
แต่ก่อนหน้านี้10 นาทีนี้คือเป็นคนที่แบบบังคับอ่ะแต่ตอนนี้เป็นคนที่ดีแล้ว
เป็นคนที่ดีเพราะว่าพอมันได้ของปุ๊บ
มันดีเลย
ดีเลย
พี่สาวดีทันที
ไปดูว่าบิวเขาเซอร์ไพรส์อะไร
ใช่
แล้ววันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้นะคะเราจะมาทำหอยนะคะซึ่งเราได้หอยมาจากร้านนี้ยมนาฟาร์มนะคะจะบอกว่าถ้าเกิดว่า
ชื่อร้านอะไรนะ
ยมนาฟาร์ม ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของสดๆทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อย่าบอก
ติดต่อร้านนี้ได้เลย
ทั้งหมดที่เป็นของยมนาฟาร์ม
ใช่มีโปรโมชั่นด้วยจะบอกว่าหอยแครงตัวใหญ่มาก
You think you know me. Say I'm as cold-hearted as they come. You think I'm slowly cutting my ties with you, that I'm done. Here's what you don't know. Feelings, they grow slow. I've just been caring for mine. Now I can feel it. Now I believe it. Baby, tonight.
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นยำหอยรวมสามสหาย ยิ้มอะไร มันมีความสุขมันอะวันเนี้ยชีวิตเฮ้ยเฮ้ยพี่บุ๊กมา บีบีมาแล้ว บีบีหลานโก ไปเรียนมาเป็นไงลูกบี หนูไปเรียนมาเป็นยังไงคะ ไงลูกโอ้ หนูไปเรียนมาเป็นยังไงไม่เคยได้ไปส่งหลานเลยรู้ปะน่ารักมากบีบีทักทายก็ช่องโกโก้ก่อน บี ทำไมอะบีป๊าป๊าก็อยู่เนี่ยป๊าป๊าก็อยู่เนี่ยพี่โบเฮียมีอะไรจะบอก
กุชชี่ไงเห็นกล่องก็รู้แล้ว
งูเลยออกมาอยู่นี่เอวใครซื้อให้
บิววราพร
เออ
ยอดอ่ะห้องนี้
ทำหน้าตกใจกว่านี้ได้ปะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำยำหอยรวมสามสหายนะคะซึ่งยำหอยวันนี้เนี่ยก็จะเป็นยำหอยที่เหมือนเวลาเรากินหอยนางรมอะทุกอย่างมันจะรวมอยู่ด้วยกันแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร พริกเผาอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย
เดี๋ยวจะมาลองชิม ไม่ต้องหนึ่งสองไม่ต้องให้จังหวะ
หนึ่งสอง
ไม่ต้องให้จังหวะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะมาลองชิมหอยแครงยักษ์ของเขาก่อนทุกคนอันนี้
ปกติกินหอยอะไร
ปกติกินแบบพวกหอยเนี่ยหอยโข่งอะไรพวกเนี้ย
หอยโข่งเป็นยังไง
หอยโข่งแบบโข่งๆเลย
ในชีวิตเฮียหอยอะไรอร่อยสุด
น่าจะเป็นหอย
ก็ต้องการแบบนี้เลยเหรอ เออนั่นแหละเซนเซอร์นะทุกคน
หอยเขาตัวใหญ่มากแล้วเนี่ยลวกประมาณกี่วิ10 วิขึ้นเลยปะ
หมายถึงหอยแครงเหรอ
หมายถึงหอย
แล้วจะส่งทำไม ก็หอยแครงไง
อันนี้แบบไม่ต้องใส่ซีฟู้ดใส่แต่พริกเผาของเขา เอาจริงมากหอยเขาดีมากเลยจะบอกว่าคนที่กินสุกอ่ะก็ให้ลวกไปเลยแต่สำหรับครอบครัวเราอ่ะชอบกินแบบมีเดียมมีเดียมแบบนี้อร่อยมากกรุบกรับแล้วสด
อ่ะเดี๋ยวกลับมาทำน้ำยำกันต่อ
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night
ทุกคนคะนี่คือแบบไม่ไหวแล้วอยากลองชิม คือปกติเราจะกินหอยนางรมแบบว่าเอา
ซีฟู้ดแล้วก็เอาพริกเผามาวางแล้วก็ค่อยแบบใส่หอมเจียวนู่นนั่นใช่ปะ
แต่อันเนี้ยคือเรารวมเลยค่ะ แล้วก็ปาดแบบนี้เลย โอ้โห แล้วกินเลยนะ
ไม่กินเธอ
โคตรอร่อยหอยโคตรสดเลยอะหอยดึบๆเลยอะทุกคน วันนี้ไม่มีนะคะซีฟู้ดกินกับซีฟู้ดไม่มีนะคะ วันนี้เราจะกินแบบนี้ ไปนะอาหารทะเลหอยต้องร้านนี้จริงๆว่ะแม่ลองชิมอ่ะบอกให้แม่ชิมอันเดี๋ยวจะไปกินต่อในคลิปนะแต่นี้ขอก่อน หอยคือหอมมากไม่คาวเลยอ่ะอร่อยมาก ทุกคนลองไปทำตามกันนะแค่เอาพวกพริกเผาอะไรใส่ไปในเนี้ยแล้วก็ใส่ได้เลยแล้วก็กินได้เลยอร่อย วันนี้นะคะเราเปิดคลิปกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วเราจะบอกก่อนว่าเราเอาหอยมาจากร้านนี้นะคะ ยมนาฟาร์มนะคะ ถ้าโบอ่านชื่อถูกก็คือถูกอ่านชื่อผิดอาจจะผิด
ใช่
แล้วก็มีโปรนะคะ เดี๋ยวขึ้นโปรให้ด้วย โปรส่งฟรีนะคะ ทุกคนใครจะอยู่จังหวัดไหนส่งฟรีหมด แต่ว่าจะต้องซื้อให้ถึงเกณฑ์นะคะ เดี๋ยวโบขึ้นรายละเอียดให้ วันนี้เรามารวมตัวกันได้ยังไงเฮีย
เพราะว่า
มาช้อนมันมา
กินหอยไง
เอาเลยมันจะวุ่นวายหนึ่งทีอันนี้คือ การท้าทายตากล้องแล้วว่าเขาจะจับกล้องทันไหมเพราะว่าวันนี้
ช้อนใครช้อนมัน
วุ่นวายมากจริง โอ้ย
โอ้
มา
เฮียอย่าลองนะวันนี้เจ๊กินหอยนางรมป่ะ
ไปในครัวไป
มี3หอยเฮียมีหอยอะไรบ้างวันนี้
หอยมดตะนี
หอยมดตะนี
กินแบบนี้ไปเลย มีหอยแครงยักษ์แล้วก็หอยนางรม หอยนางรมคืออันนี้ นี่หอยนางรม
แต่ถ้าหอยที่ยังสวยก็คือหอยนางสาว
ถูกต้องถ้าหอยนางรมเนี่ย
ตอนนี้เล่นอะไรถูกหมดจริงๆและนี่คือหอยแมลงภู่
และอันนี้คือหอยแครง
และนี่คือหอยแมลงวัน
ถูกต้องทำไมมองหน้าเจ้ทำไมอะเอ้ย
งงว่าทำไมมันคิดถึงคิดได้
ไอ้มาด
เพื่อน
เดี๋ยวมาเยอะย้ายที่
มาอยู่เยอะย้ายนะ
ยกเก้าอี้อยู่ เดี๋ยวมันมาหกใส่เสื้อผ้านะ
ป้าสัญญาว่าป้าจะหกให้เละเทะไหนน้ำจิ้มอยู่ไหนอะโบ
ไม่ขอรีวิวได้ป่ะแต่ละหอยอะรสชาติเป็นยังไงวะอยากรู้ว่าไม่ค่อยกินนักหอย
หอยแมลงภู่จะมีรสชาติ
หนึบๆป่ะ
มากินหอย
นิ่ม
นิ่ม
หวานหอม
เรียกมากินก็คือมันไม่สนใจ
แล้วหอยแครง
อะไรแบบไม่ได้เตรียม
ใช้มือใช้มือเลย
ไม่แล้วนี่คืออะไร
บิวนั่งนี่
กินอย่างนี้
อ่ะนี่ช้อนเฮียนะอันนี้ทุกคนถ้าเกิดแบบใครที่ไม่ได้เตรียมช้อนให้เตรียมแบบนี้ไว้นี่มันสามารถอย่างนี้ได้เลย
แล้วหอยแครงอะอร่อยตรงไหนอยากรู้
อร่อยตรงหอยแครงอร่อย
บนหลุมคุณพ่อเราอะ
นี่
จริงๆมันถูกเรื่องนี้เพราะเรากินแล้วเราก็ต้องโรยตามคนจีนอ่ะ
ใช่
ไม่อร่อยยังไงหอยแครงอะ
หอยแครงมันอร่อยตรงที่มันกรึบๆแล้วมีกลิ่นคาวเลือดอ่ะ
เป็นยังไงอร่อยไหม
ลวกสุกก็
อันนี้หอยนางรม
ต้องแดงๆอย่างเงี้ย
ทำไมลุกไปไหน
สั่งมาจากไหนนี่
โอ้โหหอยนางรมอร่อยมาก
อันนี้ใช่ไหม
เป็นไงวะ
เด้งเลยอ่ะ
ถ้าสำหรับเฮียกินนะต้องกินอย่างนี้เลยบนนี้ปั๊บเข้าไป
เรียกมาไหมเนี่ย
หอยแครง
ไม่อ่ะ
หอยแครงเด้งเลยนะ
เด้งยังไงลุงน้อย
ดุงดุงดุง
โอ้
เจ้าหอยอะไรหยิบให้
คุณไม่กินสักหอยเลยวะ
ก่อนที่เจ๊จะไม่กินเนื้อสัตว์เจ๊กินหอยอะไร
เจ๊กินหอยแบบนี้แต่ใส่ในเนี่ยไอเนี่ยหอยทอด
บอกแล้ว
อ๋อ
เจ๊ไม่กินอะไรใหญ่ๆแบบไม่ไหว
หอยนางรมทอด
อย่างนี้นะ
แล้วหอยนางรมมันอร่อยยังไงวะ
มันหอมมันกรึบมันหวานแต่หอยตอนนี้ช่วงนี้หน้านี้หอยจะเป็นสีนี้
น้ำตาล
นี่คือหน้าอะไรหน้าร้อน
เป็นหน้าอะไรมรสุมนิดนึงอ่ะ
หน้าร้อนหน้าร้อนหอยจะเป็นสีถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวหอยจะเป็นสีไง
ใช่
สีขาว
เป็นยังไงเฮีย
ถ้าหน้าหนาวหอยมันจะแบบแห้งๆหน่อยเพราะมันหนาวไงมันจะแห้งๆแต่ถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ยก็คือแบบมันจะมีเหงื่อออก
กูพูดว่าให้มันพังหมดนั่นแหละ
มันผิดตรงไหนอะเอาจริงป่ะหน้าร้อนเหงื่อออกไหมไม่หอยมันก็เหงื่อออกเป็น
ยังจะไปต่อ
เออ
ไม่ได้เข้าใจเลย
เขาบอกสีขาวมากไม่อร่อยกินไม่ดี
ก็คือมันช่องนี้คือไม่มีช้อนไม่มีอะไรเลย
นี่ไง
หอยแครงตัวใหญ่มาก
ทำไมหอยแครงไซส์นี้หายากนะ
มามึงกินได้มึงอยากสั่นมึงก็ค่อย
บัดหิวบัดหิวจริงอ่ะวาง
ไม่ต้องยุ่งกับหมาได้ไหม
หมาอยู่เฉยๆนะ
ชามึงก็มี
อ๋อเหรอ
นี่
วุ่นวายจริงๆเลย
หาลาก
ไม่ได้หาธรรมดาหาแล้วลากด้วยนะ
จะด่ายังไงอะแล้วมาใส่อะไรนี้
ให้แม่กินก้าน
อ่ะหอยอะไรอร่อยสุด
เฮียว่าหอยนางรม
ทำไมอ่ะ
เฮียชอบ
ชอบหอยแครง
เพราะว่ามันรู้สึกแบบว่า
หวาน
มึงชอบหอยอันเนี้ย
ไม่มีใครพูดคนเดียวอะ
มึงชอบหอยแมงภู่
อะไรนะ
หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่
แล้วหอยแมลงเมีย
โบก็ไม่ต้องมองแบบเอ้ยฉันเรียนอะไรวะแล้วงงอะไรอะไรหอยแมลงอะไร
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
กินเข้าไป
มึงกูกราบมึงเลยมึงกินได้ไงวะมึงกินสองอันรวดเลย
ของอร่อย
มันอร่อยไหมล่ะ เอออร่อย
โคตรอร่อยอ่ะ
ตัวนี้
มันอร่อยไหมล่ะ เอออร่อย
โคตรอร่อยอ่ะ
ตัวนี้
คือแบบยอมเลยหอยแครงร้านเนี้ยร้านอะไรนะ
น้ำมันแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยปะ
ทุกคนคือแบบหอยแครงเขาตัวใหญ่แล้วแบบว่า
เนื้อมันเป็นยังไงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยปะ
มันคาวเลือดอ่ะเข้าใจคำว่าคาวเลือดปะ
เขาหมายถึงหอยนางรม
แล้วรู้ว่าหอยแครงมีประโยชน์อะไร
บำรุง
สำหรับคนที่เป็นเลือดจางนะกินดีมากบอกเลย
ไม่ใช่นะเดี๋ยวเปิดก่อน
ใช่ใช่
เขานี่กันเอง
ก็ปล่อยให้มันผ่านไปบิว
ชอบไหม
หอยแครง
คลิปนี้คือสุดว่ะ
หอยแครงมันสด
เฮ้ยชอบหอยแครงที่สุดเลยอ่ะ
โบก้าแนะนำร้านนี้โดยที่ไม่อายนะอร่อยโคตร
ถูกต้องสำหรับคนที่เป็นเลือดจาง
ช่วยลดกรดในกระเพาะลมลดอาการท้องป่อง
บิวข้อมูลแน่นว่ะ
เขาอ่าน
กินแห้ง
ๆอ่ะเดี๋ยวเราลองมากินแบบนี้ดูโบเฮียขอหอยแครงตัวหนึ่งทุกคนเคยเห็นป่ะ3หอยใน1คำ
น่าสนใจ
แล้วมันจะไม่ตีกันเหรอ
มันจะไม่ตีกันเพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกันตอนนี้
เป็นพวกเดียวกัน
กินหอย
จบเลยชามตัวเองก็มี
เฮ้ยมันเละ
ขออนุญาตขึ้นร้านอีกทีนึง
เป็นไงกิน3หอย
อร่อยพ่อยไหม
ไอบิวเฮียแบบ
ได้กินไหม
กินคำเนี้ยเนี่ยคำเนี้ย
ร้านนึงกูก็ไม่กิน
เท่าไหร่นะ
ร้านนึง
โอ้โหเฮียไปตั้งแต่100นะ
บาทเดียวกูกินไง
ได้เงินแล้วกินหมดแล้ว
บาทเดียวนะ
ทำไมมันอร่อยด้วยขนาดนี้
อร่อยโคตรอ่ะเข้าใจปะ
แล้วทำไมวันนี้ลุงน้อยใส่สูตรเนี่ย
เพราะว่าตากล้องหล่อ
เกี่ยวอะไรวะ
คนไปโฟกัสตากล้องหมดเลยช่วงเนี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
มันหน้าตาดีคิดว่าตัวเองหน้าตาดีไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ต้องสู้เขาดิ
คนไปโฟกัสเขาหมดเลย
ใช่
เราต้องใส่สูทสู้ไง
เคย
โอ้ได้ไปจับแวบนึง
เคยให้เขามาลองชิม
แล้วเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
คนก็คือคอมเมนต์แล้วว่าคนไม่คอมเมนต์คนไม่คอมเมนต์ถึงลุงน้อยเลยโบขอคนละหนึ่งหัวใจให้ลุงน้อยหรือว่าให้พิมพ์คำว่าลุงน้อยน่ารักคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ
ใช่ใช่
เขาบอกตากล้องเขาเรียกว่างานดี
ไปเลยจะฟ้องศรีวันชื่ออะไรนะ
ศรีสุวรรณไม่อยากจะพูดชื่อนี้เท่าไหร่
ถ้าใครไม่คอมเมนต์ลุงจะไปฟ้องศรีวัน
มาก็กินได้เนาะหอยนางรมเนี่ย
แม่ลองกินหอยของหอยดิ
มาเอามากิน
เนี่ย
อันนี้กี่นาที
30
โอ้โหเร็วเนาะ
คือเรื่องของอร่อยเวลามันจะผ่านไปเร็วมากเลย
จริง
แต่อะไรที่แบบอัดนานๆอย่างเงี้ยแสดงว่าแบบก้ำกลืนฝืนทน
หมายถึงช่องใคร
ช่องเฮีย
จะบอกว่าพี่บุ๊คทำอาหารไม่อร่อยเหรอเฮียก็พูดไปอย่างนั้นแหละให้มันเป็นเขาแบบกิมมิคเล่นๆในคลิป
ทำไมอร่อยจริง
ใช่
ฝืนกิน
เฮียโบไม่ใช่พี่บุ๊กที่เฮียจะมาทำแบบนี้นะโบจะอ้วก
เฮ้ย
ไหลโบไม่ได้มีไว้ให้เฮียนะ
แล้วมีมาให้ใครเน่บิว มีไว้ให้ใคร
ฮะ
ไหลเขามีไว้ให้ใคร
กูจะบอนดี้มึงกูจะช่วยมึงบอนดี้
ฉะเชิงเทรา
มีไว้ที่ฉะเชิงเทรามีใครรู้บ้าง
อันนี้คลิปโบยายุ่ง
ทำไมอ่ะแล้วที่โบอย่ายุ่งนั่นคืออะไร
พูดนอกคลิป
กับพวก
ก็ไปสั่งคนก็ตัดเองสิ
เดี๋ยวพักหนึ่งอ่ะไม่มีพวกเรานะเตรียมใจไว้เนี่ยรีบอัดเดี๋ยวเขาจะเอาแฟนเขามาทำงานด้วยแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาแฟนเขามาทำงานด้วยแล้ว
จริงๆว้าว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 หอยมันใหญ่นะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงลุงน้อยเตรียมตกงานเลย
หอยมันดีจริงๆที่เนี่ย
ตายแล้วมั่ว
เฮียประทับใจมากเลยบิว
ลุงน้อยกับแม่เตรียมพักผ่อนเกษียณได้แล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
เขาเอาแฟนเขามาทำงาน
ว้าวหอยแครงก็ตัวใหญ่ที่นี่
บอสไปอยู่ด้วยกันนะบอส
ไม่วันก่อนเพื่อนมาพูดอะไรป่ะ
โอ๊ยอย่า
พูดมาพูดมาพูดมา
พูดว่า
เฮ้ย
อันนี้คนตัดเอาออกกระทืบเลยเอาดิ
กิน นี่
แม่โคตรเจ๋งเลยว่ะหอยเนี้ย ชอบมากเลยหอยนางรมมัน มันอือความรู้ว่าน้ำจิ้มมันอร่อยด้วยอ่ะ
ใช่มันเข้ากันหมดเลย
มันทำเองนะเนี่ยโบอ่ะเป็นคนที่แบบมีฝีมือเขาเรียกปลายจวักหอยแปลกที่สุดที่ลุงน้อยเคยกินมาคือหอยอะไรเอาแบบแปลกๆที่สุดเอาแบบหอยแบบที่เป็นธรรมชาตินะ
ทำเอง
หอยกาบ
นี่มัน
หอยกาบอันเนี้ยแปลก
นี่ เหมือนเนี้ยเหมือนกันเลย
แปลกเหรอหอยกาบ
มันเป็นสีอะไรหอยกาบ
แต่มัน ก็ดีเนี่ยเหมือนกันเลยตัวเพื่อนๆแต่
หอยกาบหายาก
หอยกาบหายากเหรอ
มันจะสูญพันธุ์แล้ว
สิ่งที่คนอื่นเขากินกันแต่เฮียไม่กล้ากินคือหอยไอหอยเชอรี่อ่ะที่มันขึ้นเคยเห็นป่ะ
อ๋อ
มีคนกินด้วยเหรอขึ้นตามน้ำเหรอ
กินได้
ที่มันขึ้นติมที่มันเป็น
เออ
คลอง
กินได้
สีชมพูอ่ะ
คลองคลอง
เอามาต้มจะให้ตัวใหญ่มากนะแล้วก็มายำ
กินได้อันนั้นอ่ะ ไม่ใช่ที่มันเป็นไข่อ่ะ
นั่นแหละ
สีชมพูอ่ะ
เออหอยเชอรี่
เออ
โอ้โหใครเคยกินบ้างคอม
อยู่ตามคลอง
ที่มันอยู่ในนา
เมนต์หน่อย
ใช่ตามคลองเลยหอยเชอรี่
ข้าวอ่ะ เอามาลวกแล้วก็ไปยะ
มันรสชาติเป็นยังมันเหรอมีอะไรบ้างที่แกไม่กิน
หนูให้กินเหรอ
เฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะเร็วมากเลยอะ
อร่อยนะ
ถ้ามันอร่อยมันจะเป็นอย่างนี้บิวแล้วทุกคนดูดิ
จริงปะเนี่ย คือมันกินเท่าไหร่ก็ไม่เลี่ยนเหรอ
แปะเข้าไป
ไม่เรียก
โอ้โห อย่ากินคำนั้นดิ
สุดยอด
มันทำเหมือนอาหารอินเดีย
อย่ากินเข้าไปดิ
เฮ้ย
ไม่ก็อาหารอินเดียเขาใช้มือกิน
มา
เออ
แล้วดูเขาทำดิอ่ะขึ้นมา แต่ถามว่ากินไหมกินได้ทุกคนนี่
อ่ะจะบอกว่าตั้งแต่โบอัดคลิปมาหลังๆเนี่ยคนบอกว่าไม่ได้มาดูนานแล้วโบอ่ะเปลี่ยนไป
เป็นสาว
คือผอมลง
ใช่
แต่วันนี้โบจะให้เฮียมาช่วยพูดเพราะว่าถ้าโบพูดเองคนอื่นอาจจะไม่เชื่อให้เฮียมาช่วยพูด
แล้วให้คนตรงนี้เป็นสักขีพยานว่าทำไมโบถึงผอมลง
จะบอกว่าเฮียอยู่บ้านข้างๆกันนะแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยได้เจอแต่พอเห็นทีนึงก็พัฒนาการเขาไปได้รวดเร็วมาก
ไปไหน
ไปตลาดบอนก็ไปเก่งขึ้นไปฉะเชิงเทราก็ไปได้
ไม่อยากจะบอกว่าโบเนี่ยผอมลง แล้วมีแต่คนอ่ะในห้องเฮียก็ถามนะ ขอเคล็ดลับหน่อยขอเคล็ดลับหน่อยเฮียบอกเลยนะเคล็ดลับมีอย่างเดียวเลย
คือเขากินบอนดี้เจลลี่
จริง
ตัวอิ่มทิพย์อะตัวสีน้ำตาลนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ดูแต่นั้น
มันอิ่มทิพย์สมชื่อจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็เห็นว่าโบกินเหมือนเดิมกินหอยในคอเลสเตอรอล
อ๋อ
ไม่ใช่แต่ถ้ากินแล้วอะเฮียแนะนำนะให้ออกกำลังกายควบคู่ด้วยมันจะช่วย
เยอะมาก
burn ตัวนี้
แต่ตอนแรกที่โบกินโบไม่ได้ออกกำลังกายแล้วมันลงมาจาก81นะโบหนัก81นะตอนนั้นเดี๋ยวจะ insert รูปให้ตอน 81.5 insert ให้
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ67
โหลงมาเกือบ20แล้วเหรอแต่อย่างโบเนี่ยจะเห็นเขาว่ายน้ำเขาวิ่งเอาวิ่งเนี่ยวิ่งเป็นหลักเลยไม่รู้ทำไมถึงชอบการวิ่งเหมือนกัน
ไม่ตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่ามันกินอะแล้วมันอะไม่ได้ออกกำลังกายเว้ยมันลงมาประมาณ 75
ลงมาครั้งที่ 77 77
เออ77แล้วก็พอออกกำลังกายปุ๊บมันพุ่งมา67เลยอะ
เพราะว่ามันมีตัวช่วย burn อันนี้แนะนำเลยนะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักและอยากกินปกติแต่สำหรับ
แต่ก็ไม่ได้กินปกติขนาดนั้นนะเพราะว่ากระเพาะโบเล็กลงเพราะว่าเวลาโบอิ่มแล้วโบก็จะหยุดเว้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันช่วยหยุด
เฮียชอบตัวสีเขียวตัวสีเขียวอะทุกคนคือสามารถตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยคือออกไปหมดเลยที่เรากินวันเนี้ยอันนี้คือ คือดีมากเลยนะเจลลี่ผงสีเขียว
เจลลี่ผง เฮียจะติดกินตัวนั้นที่สุด
อันนี้เฮียติดมากเลยแล้วก็มีคู่ผิวอันนี้แนะนำเลยนะคู่ผิวเนี่ยดีมากตอนนี้ซื้อ2แถม1ในราคา 1,500ก็คือ3กล่อง
โอ้โห
1,500 ตกกล่องละ500โคตรแพงอ่ะทุกคน3กล่อง 1,500 ตกกล่องละ500 บาทมาจากช่องโบเท่านั้นพิมพ์
กินได้เดือนหนึ่ง
ต้องสั่งที่ LINE add เท่านั้นนะ Shopee ไม่ได้นะทุกคน
เดี๋ยวขึ้นให้
ไม่ Shopee พวกลาซาด้าอะไรก็แล้วแต่โปรช่องทางนั้น
แต่ถ้าเกิดช่องทางของ bowkanyarat สั่งไปที่ LINE add บอกว่ามาจากช่องพี่โบค่ะ
แคปมาเลย
ขอคู่ผิวหน่อย3กล่อง 1,500 วันนี้วันเดียวล่าสุดที่ออกใหม่คือบอนดี้เจลลี่ Fish Oil ซึ่งเป็นบอนดี้ที่บีบีกับแม่ชอบมากเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
บำรุงสมอง
ตัวเนี้ยไม่คาวแล้วกินง่าย
ตัวนี้คือไม่คาวไม่มีกลิ่นของน้ำมันตับปลา
ไม่มีเลยไม่ได้ใส่
เผลอๆไม่ได้ใส่ด้วย
ทุกคนก็คือ jelly fish oil นะคะจะบอกว่าถามว่าช่วยเรื่องอะไรแล้วจำเป็นมากแค่ไหนนะคะโบบอกเลยว่าคนที่ทำงานจำเป็นมากหรือว่าคนที่เรียนจะทำไมไปด่าเพื่อนๆอย่างนั้นน่ะเฮ้ยชี้อย่างนี้แล้วบอกสมองวิน่าเกลียดมากเฮ้ย
สมอง โอ้กลับบ้านดีกว่าทุกคนขอโทษ เฮียชี้คือคนที่ใช้สมองเยอะๆแบบเฮียเหมาะมากสำหรับ
เฮียใช้สมองทำอะไร
สมองในการคิดว่าเฮ้ยวันนี้จะหนีเที่ยวที่ไหนดี
โอเค
แล้วอันเนี้ยรู้ป่าวว่า0แคลกินก่อนนอนได้ไม่รู้สึกผิด0แคล
เวลาที่เราอยากกินขนมอ่ะให้เปลี่ยนมากินตัวนี้จะบอกว่าเราไม่ค่อย hard sell ไม่ค่อยขายกันนะ
นี่คือ hard แล้วนะ
จะบอกว่าไม่ค่อยขายแต่อยากให้ทุกคนเห็นผลลัพธ์อย่างโบอย่างเงี้ยโบก็ถ้าเกิดว่าใครพูดว่าโบกินอะไรโบก็จะบอกว่ากินบอนดี้แต่ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้บอกเพราะว่าเกรงใจไม่กล้าไปยัดเยียดสินค้าให้เขาเพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบขายแบบยัดเยียดแบบก็มึงขายไงมึงก็เลยขายไง
มันเห็นผลลัพธ์จริง พี่มึงขายไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ใช่มันกินจริงๆคือถ้าเกิดมันไม่ได้เห็นผลนะมันก็ไม่กล้าพูดทุกวันนี้อย่างที่บอกโบไม่ได้รับสินค้าอะไรที่เป็นอาหารเสริมเลยถามแคทใช่ไหมโบไม่ได้รับเลยเพราะว่า
ฮะ ขาว
ทุกวันนี้เฮียก็ไม่รับแต่ถ้าเงินถึงรับ
เพื่อน
ไม่กินแล้วมันรู้สึกสมองผ่อนคลายและอยากพักผ่อนจริงๆ
ใช่เปิดใจลองดูบอนดี้เจลลี่
สมองดีเลยอะ
1+1
สอง
ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจหอยนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่นี่ยมนาฟาร์มนะคะนึกถึงหอยนึกถึง
ยมนาฟา
ยมนาฟาร์มแต่ถ้านึกถึงสุขภาพให้นึกถึงบอนดี้เจลลี่
เชฟ
ใช่
โคตรได้
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญจะบอกว่าเห็นให้คนตัดอะรวมภาพที่โบกินออกมาที่เอาหอยเข้าปากอะ
ปาก
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อยมนาฟาร์มนะคะมีโปรโมชั่นเดี๋ยวโบจะขึ้นให้นะคะส่งฟรีนะคะเมื่อซื้อถึงเท่าไหร่สักอย่างนี่แหละสะดวกมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนส่งฟรี
ทั่วไทยเหรอ
ใช่
ใช่ถ้าเกิดว่าสั่งครบเท่านี้นะ
แล้วก็นึกถึงสุขภาพบอนดี้เจลลี่สั่งที่ไลน์แอดนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้น3กล่อง
โอเค
บอกว่ามาจากช่อง
1,500บาท
bowkanyarat 3กล่องคละได้1,500 บาท3กล่อง
เฮ้ย
1,500 บาท
จะให้เป็นโปรโบเลย
แต่เอามึงเอาจริงป่ะสูตรนี้ทุกคนฟังนะคะคนที่อยากผอมคนที่อยากผอมนะคะโบสาบานนะโบกินตัวเนี้ยตัวเดียว3กล่อง 1999 ส่งฟรีจะบอกว่าปกติ
โบแต่ นี่ กินได้เดือนหนึ่ง
2,000 กว่าบาทนะคะ3กล่อง8 1 8 2 6 3 24 ประมาณ 2,000 กว่าบาทอะประมาณ 2,300 อะไรเงี้ย
2,400 2,500
อันนี้1999
1999 ส่งฟรีก็คือ1เดือน1 เดือน 1,999 บาทเพื่อสุขภาพอะ
ใช่ที่สุด
แต่ว่าเซตเนี้ย3กล่องอะ1,500แต่อันเนี้ย3กล่อง1999
คิดอะไรอยู่วะ
อันนี้ไม่ส่งฟรีนะอันนี้ค่าส่ง50 บาททุกออเดอร์
อันนี้ส่งฟรี
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนแล้วก็สุขภาพให้บอนดี้ดูแลแต่ถ้าเป็นเรื่องอาหารแซ่บๆให้ยมนาฟาร์มดูแลสำหรับวันนี้
ยมนาฟาร์มค่ะ มีโปรด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีปิดแอร์ยังที่นู่นอ่ะ
ไปง่ายๆเนาะ
พูดเล่น
แต่พูดใช่ไหม
ไม่ได้พูด ไปหาหลักฐานมาดิ
ไม่ตกลงพูดเล่นหรือไม่ได้พูดเขาพูดเปล่า
ไม่ได้พูด ไม่ได้พูด
หรือวิวแกล้งพูดเอง
แล้วบิวบอกว่าพรุ่งนี้อยู่ไหมบอกไม่อยู่บอกอ๋อพรุ่งนี้วันหยุด